สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาการงานอาชีพกับครูโบวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศและสถานที่นะคะ มีอะไรกันบ้างไปดูเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรามารู้ความหมายของการแต่งกายกันก่อนนะคะ การแต่งกายหมายถึงการตกแต่งร่างกายด้วยเสื้อผ้า และเครื่องประดับทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า การแต่งกายของเรานั้นมีวิวัฒนาการตั้งแต่อดีตนะคะ มาจนถึงปัจจุบัน ความสำคัญของการแต่งกายคืออะไรนะคะทำไมเราถึงต้องแต่งกาย การแต่งกายที่ดีจะช่วยสร้างความประทับใจให้แก่ผู้พบเห็น เพราะการแต่งกายที่ดีนั้นเป็นสิ่งแรกที่จะสร้างความพอใจ ความสนใจ ความเชื่อถือ ความศรัทธา และความไว้วางใจได้นะคะ ความสำคัญของการแต่งกายมี 4 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 ช่วยบ่งบอกถึงอุปนิสัยของผู้แต่งนะคะ ช่วยบอกถึงระดับการศึกษา ช่วยบอกถึงฐานะความเป็นอยู่ และข้อสุดท้ายช่วยบอกถึงเชื้อชาติและวัฒนธรรมประจำชาตินะคะ แต่งกายดีก็จะเป็นสีแก่ตัวของเรานะคะ เรามาดูการแต่งกายให้เหมาะสมนะคะ กับสภาพฤดูนะคะ การรู้จักการแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูช่วยให้ร่างกายอบอุ่น และทนต่อสภาพอากาศ และยังช่วยให้บุคลิกนะคะ ช่วยเสริมบุคลิกให้แก่ผู้ที่สวมเสื้อผ้าด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าการแต่งกายในฤดูร้อนนะคะ บ้านเราจะมีแค่ 3 ฤดู คือฤดูร้อน ฤดูหนาว แล้วก็ฤดูฝนนะคะ ส่วนมากเราจะเป็นฤดูร้อนมากกว่านะคะ ฤดูร้อนนะเราควรจะแต่งกายอย่างไรนะคะ ควรสวมเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าบาง เช่นผ้าป่าน หรือเสื้อตัวหลวมๆใส่สบาย เช่นเสื้อกล้าม เสื้อยืดแขนสั้น กางเกงขาสั้นนะคะ เด็กผู้ชายควรสวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้น หรือเสื้อกล้ามใส่กางเกงขาสั้น ตามรูปเลยนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงควรเป็นเสื้อแขนกุดหรือแขนสั้น ใส่กระโปรงหรือใส่กางเกงก็ได้แบบรูปด้านข้างนี้เลยนะคะ ส่วนการแต่งกายในฤดูฝนนะคะ ช่วงที่มีฝนตกชุก ขณะที่ฝนตกอากาศจะหนาวเย็น เราควรใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างหนานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นหวัดนะคะ และถ้าต้องออกไปข้างนอกไปทำธุระข้างนอก ในช่วงฤดูฝนเราควรแต่งกายเสื้อผ้าสีเข้ม เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและนำร่มหรือเสื้อกันฝนติดไปด้วยนะคะ เหมือนรูปด้านข้างเลย เรามาดูในการแต่งกายฤดูหนาวนะคะ หรือเมื่ออากาศหนาวเนาะ บ้านเราคงไม่มีหิมะตกนะคะ เราก็จะใส่ประมาณว่าถ้าอากาศหนาวเย็นมากเราจะใส่อย่างไรนะคะ ฤดูหนาวนะคะ หรือวันที่มีอากาศหนาวควรสวมเสื้อผ้าที่มีเนื้อหนาๆ ปกปิดร่างกายให้มิดชิด เพื่อให้ร่างกายเกิดความอบอุ่นที่มากขึ้น เช่น เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว หรือหากหนาวมากก็ควรสวมเสื้อกันหนาวและผ้าพันคอนะคะ ใส่หมวกได้ก็ดีนะคะเด็กๆ อย่างที่บอกนะคะ ประเทศเรามี 3 ฤดู คือฤดูร้อนนะคะ จะเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ ส่วนฤดูฝนเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายน และฤดูหนาวเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนมกราคมเลยนะคะ เรามาดูการแต่งกายถ้าไปในสถานที่สำคัญนะคะ เด็กๆควรจะแต่งกายอย่างไร เช่นการไปวัดนะคะ หรือไปพิพิธภัณฑ์ เราควรจะแต่งกายให้เรียบร้อยให้มิดชิดนะคะ เพื่อแสดงความเคารพต่อสถานที่ ส่วนการแต่งกายไปงานรื่นเริงนะคะ หรือไปร่วมงานสังสรรค์ งานวันเกิดเพื่อน งานเลี้ยง งานปีใหม่ ควรแต่งกายให้เหมาะสมกับเพศและวัยของเราเองนะคะ ด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใส ลวดลายเหมาะสมน่ารัก หรือตามธีมต่างๆที่เขามีให้นะคะ การแต่งกายเข้านอน การแต่งกายเข้านอน เมื่อนักเรียนจะเข้านอนก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าหลวมๆ เนื้อผ้านิ่มๆ สวมใส่สบายตามฤดูกาล ถ้าอากาศร้อนก็ควรสวมเสื้อชุดนอนที่เป็นเนื้อผ้าบาง แต่ถ้าเป็นอากาศหนาวควรสวมชุดนอนเนื้อผ้าหนาเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ชุดนอนควรเป็นสีอ่อนๆ ไม่ทึบจนเกินไปนะคะ การแต่งกายไปเที่ยวหรือไปธุระนอกบ้าน เมื่อไปเที่ยวหรือไปธุระนอกบ้าน เราควรเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสถานที่ที่จะไป เช่น ถ้าไปทะเลก็ควรเลือกเสื้อผ้าที่โปร่งสบายนะคะ ตอนเล่นน้ำก็ควรจะใส่เป็นชุดว่ายน้ำ ที่คล่องตัวในการเคลื่อนไหวนะคะ เพราะถ้าอาจวิ่งเล่น เช่น เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเนาะ แต่ถ้าเราวิ่งเล่นใส่กางเกงขายาวหรือใส่กางเกงยีนขายาวเราก็จะวิ่งลำบากนะคะ การแต่งกายเมื่ออยู่กับบ้านนะคะ เมื่อเราอยู่ในบ้านเราควรแต่งกายอย่างไร เมื่ออยู่บ้านเราควรเลือกสวมเสื้อผ้าที่ใส่สบาย เนื้อผ้าบาง ทนต่อการซักรีดและทำความสะอาดง่าย เพราะต้องสวมใส่บ่อยๆ เช่นเสื้อยืดคอกลม เสื้อกล้าม เสื้อแขนสั้น หรือกางเกงขาสั้นนะคะ ชุดใส่อยู่บ้านก็จะประมาณนี้นะคะ หรือจะประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าไปโรงเรียนล่ะคะ ถ้าไปโรงเรียน ในแต่ละโรงเรียนจะมีเครื่องแต่งกายประจำชุดของโรงเรียนเขาอยู่แล้วนะคะ การแต่งกายไปโรงเรียนจะต้องสะอาดเรียบร้อยและถูกต้องตามที่โรงเรียนกำหนด ติดกระดุม เสริมเสื้อผ้า ถุงเท้า และก็ทำผมให้เรียบร้อยนะคะ การแต่งกายไปเล่นกีฬาก็ควรสวมใส่ชุดที่เคลื่อนไหวได้คล่อง เนื้อผ้าซึมซับเหงื่อได้ดีนะคะ เป็นชุดสำหรับเล่นกีฬา เช่นเสื้อยืดแขนสั้น เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น สวมถุงเท้าและรองเท้าผ้าใบนะคะ เรามาดูการแต่งกายนะคะที่ให้เหมาะสมกับสถานที่นะคะ สภาพอากาศและสถานที่ ถ้าเราไปทะเล เด็กๆก็ควรจะสวมเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าโปร่งนะคะ สวมใส่หมวกเพื่อบังแดดนิดหน่อย แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าเราเล่นน้ำก็อย่าลืมใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ส่วนถ้าเป็นฤดูฝนนะคะ ฝนตกนะ เครื่องแต่งกายในฤดูฝนนะคะ ควรสวมเสื้อกันฝนหรือกางร่มนะคะ แบบเด็กๆ2คนนี้เลย ไม่ควรจะตากฝนนะคะ จะทำให้ไม่สบายได้นะ ส่วนฤดูหนาวนะคะ บ้านเราไม่ถึงกับหิมะเนาะ ก็ควรสวมเสื้อกันหนาว สวมใส่ถุงมือและหมวกนะคะ แต่ถ้าหนาวมากจริงๆ ก็ควรจะใส่เสื้อผ้าที่หนาๆขึ้นไปอีกนะคะ ใบงานของเราวันนี้นะคะ เรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ ให้นักเรียนนะคะ อธิบายการแต่งกายที่เหมาะสมกับสภาพอากาศที่กำหนดให้นะคะ โดยให้นักเรียนวาดรูปแบบนี้ลงสมุด แล้วเขียนคำตอบข้อที่1 เครื่องแต่งกายในฤดู จากภาพนะคะ ภาพนี้เป็นเครื่องแต่งกายฤดูอะไร เด็กๆก็ตอบไปนะคะ ลักษณะการแต่งกายเป็นอย่างไร อย่างรูปที่1เลยนะคะ เป็นในส่วนของฤดูร้อน เด็กๆก็ตอบว่าฤดูร้อนนะคะ แบบนี้เป็นต้น ลักษณะการแต่งกายควรเป็นอย่างไร ควรสวมเสื้อผ้านะคะ บางๆ เนาะ สวมเสื้อผ้าบางๆนะคะ ควรเน้นสวมเสื้อผ้าบางๆหรือขาสั้นนะคะ หรือขาสั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ รูปคำตอบนะคะ หรือขาสั้น มาดูข้อที่2 เครื่องแต่งกายฤดูอะไรนะคะ จากรูปลักษณะการแต่งกายควรเป็นอย่างไรนะคะ ข้อที่3 เครื่องแต่งกายฤดูอะไร อันนี้นะคะ ลักษณะการแต่งกายเป็นอย่างไร เมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆถ่ายรูปส่งครูโบได้เลยนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ โบมีสื่อวิดีโอให้เด็กๆดูนะคะ เมื่อดูเสร็จแล้วเด็กๆไปทำงานส่งครูได้เลยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองไว้เจอกันอีกทีวันจันทร์หน้านะคะ เสาร์อาทิตย์หยุดดูแลตัวเองช่วยเหลือผู้ปกครองงานบ้าน และรักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ เจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าค่ะ